بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ก็อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับขอชุกร ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ได้ทรงเมตตาพวกเรานะครับ ให้พวกเรานั้นมีชีวิตมาถึงในตอนท้ายที่สุดของเดือนรอมฎอน นี่เป็นความเมตตาเป็นความโปรดปรานอันยิ่งใหญ่ ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และพวกเราก็ต้องขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับให้อัลลอฮฺตะอาลานั้นให้พวกเรานั้นยังมีชีวิตอยู่ถึงรอมฎอนในปีหน้า เพราะเดือนรอมฎอนเป็นเดือนที่มีคุณค่าเป็นเดือนที่มีความประเสริฐและมีความดีงามอันมากมายเราจะไม่รู้ถึงคุณค่าของเดือนรอมฎอนพี่น้องจนกว่าว่าจะถึงวันที่เรากลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะหากว่าเราละเลยต่อความดีงามในเดือนรอมฎอนนี่แหละจะทำให้ชีวิตของเรานั้นขาดทุนและเราจะต้องหันกลับมาเสียดายเวลาและเสียใจในสิ่งที่เรานั้นได้พลาดในการกระทำความดีในช่วงเวลาที่เรามีชีวิตอยู่ในดุนยานะครับคราวนี้ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับเรามีบทเรียนอีกบทเรียนหนึ่งนะครับที่มีความสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของวันอีด วันอีดเป็นหนึ่งในวันที่ศาสนาได้กำหนดให้เป็นหนึ่งในสองวัน ซึ่งเป็นสองวันที่มุสลิมสามารถที่จะ มีความปิติยินดีหรือมีความหรือมีการแสดงออกถึงความรื่นเริงซึ่งอยู่ในขอบเขตของศาสนาได้ในรอบปีมีเพียงแค่สองวันพี่น้องนั่นคือวันอีดอีดิลฟิตรี นะครับแล้วก็อีดิลอัฎฮานะครับส่วนวันอีดนั้นมีแบบอย่างมีซุนนะห์มีสิ่งที่รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมชอบให้เรากระทำในวันอีดในเมื่อวันอีดปีหนึ่งมีแค่สองวันแสดงว่าการปฏิบัติ นะครับต่างๆในวันอีดนั้นเราควรจะต้องเรียนรู้เพื่อที่เราจะได้ปฏิบัติให้ถูกต้องยิ่งมีน้อยนั่นหมายความว่ายิ่งเราจะต้องให้ความสำคัญให้มากเพื่อที่เราจะได้รับความดีงามของสิ่งเหล่านั้นนะครับประการแรกพี่น้องนั่นคือการอาบน้ำคนไทยเนี่ย พอพูดถึงการอาบน้ำก็เป็นเรื่องปกติ แต่สำหรับคนอาหรับใช่ไหมครับศาสนาจึงมีบทบัญญัติส่งเสริมให้อาบน้ำวันศุกร์ อาบน้ำวันอีดเพราะอะไรเพราะคนอาหรับ นะครับไม่ค่อยอาบน้ำเท่าไหร่นานๆนะครับจะอาบน้ำทีแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วเดี๋ยวนี้ก็อาบกันบ่อยแล้วใช่ไหมครับฉะนั้นการอาบน้ำสำหรับคนไทยเป็นเรื่องปกติแต่เราควรที่จะให้รู้และให้มีความรู้สึกว่านี่เป็นแบบอย่างหนึ่งของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอาบน้ำอะไรพี่น้องอาบน้ำชำระล้างร่างกายนะ อาบน้ำชำระล้างร่างกายปกติของเราหรือเราจะอาบน้ำในลักษณะที่มีการอาบน้ำละหมาดร่วมอยู่ด้วยที่เหมือนการอาบน้ำยกหะดัษก็ได้นะครับสอง วันอีดิลฟิตรีหรือวันอีดเช้าวันอีดเนี่ยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะไม่ออกจากบ้าน จะไม่ออกจากบ้านเพื่อไปละหมาดจนกว่าจะกินอินทผลัม แปลว่าก่อนที่ท่านรอซูลจะออกไปละหมาดอีดในตอนเช้าจะกินอินทผลัมก่อนดังหะดีษที่บอกว่ากานะรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมลายักดูยะมัลฟิตรฮัตตายะกุล ตะมารอตท่านรอซูลจะไม่ออกไปละหมาดอีดในตอนเช้าคืออีดิลฟิตรีจนกว่าจะกินอินทผลัมตะมารอตแปลว่ากินหลายเม็ดตัมรุนเนี่ยคืออินทผลัมแห้งเม็ดสีดำๆเนี่ยใช่ไหมครับกินหลายเม็ดวะยะกุลฮุนนะวิตรอและเวลาที่ท่านรอซูลกินนั้นจะกินเป็นจำนวนขี้แปลว่าสามเม็ด ห้าเม็ดไม่ใช่เม็ดเดียวนะถ้าเม็ดเดียวนะไม่ได้เพราะหะดีษบอกว่าตามารอตแปลว่าหลายเม็ดฉะนั้นหลายเม็ดก็เริ่มตั้งแต่สามเม็ดก็ได้ห้าเม็ดก็ได้นะครับฉะนั้นอันนี้เป็นแบบอย่างข้อที่สองแบบอย่างข้อที่สามก็คือเรื่องของการตักบีรวันอีด อีดอีดิลฟิตรีเนี่ยเมื่อไรก็ตามที่เราทราบข่าวว่ามีการเห็นเดือนเช่นพรุ่งนี้เราดูเดือน เห็นไหมครับพรุ่งนี้เราดูเดือนปรากฏว่าหลังละหมาดมักริบเวลาผ่านไปสักครึ่งชั่วโมงปรากฏว่ามีคนมีการประกาศว่าพบเห็นเดือนดวงจันทร์หรือจันทร์เสี้ยวให้เราสามารถที่จะเริ่มตักบีรได้ตั้งแต่เวลานั้นเรื่อยไปเลย เรื่อยไปเรื่อยจนกระทั่งถึงเวลาที่อิหมัมเดินมาที่มุศอลลาเพื่อที่จะทำการละหมาดอีดในตอนเช้าใช่ไหมครับเวลาสั้นเริ่มตั้งแต่รับทราบข่าวว่ามีการเห็นดวงจันทร์นอกเสียจากว่านอกเสียจากว่าพรุ่งนี้ไม่มีการเห็นดวงจันทร์ใช่ไหมครับเราถือศีลอดวันที่สามสิบพอละศีลอดเวลามักริบ หลังจากนั้นเราเราสามารถที่จะทำการตักบีรได้นะครับ วิธีการก็คือกล่าวว่าอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรสองครั้งหรืออัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรวะลิลลาฮิลฮัมนะครับฉะนั้นการตักบีรคือตักบีรใครตักบีรมันนะครับไม่ได้มีแบบอย่างว่าคนหนึ่งกล่าวนำแล้วคนหนึ่ง ที่เหลือกล่าวตามแต่ที่เรากระทำกันนะเรามักจะเคยชินฉะนั้นให้รู้ซะว่าวิธีการตักบีรคือตักบีรใครตักบีรมันนะครับประการที่สี่คือการกล่าวแสดงความยินดีเมื่อถึงวันอีดกล่าวว่าอะไรเวลาพบเจอหน้ากันในวันอีดกล่าวว่าตะกับบะลัลลอฮุมินนาวะมินกุมแปลว่าขออัลลอฮฺตะอาลาตอบรับการงานของพวกเราและของพวกท่านเพราะเวลาที่เราเจอหน้ากันแล้วก็อัสสลามุอะลัยกุมใช่ไหมแล้วก็จะอ่านดุอากล่าวคำแสดงถึงความดีใจว่าตะกับบะลัลลอฮุมินนาวะมินกุมเพราะนี่เป็นแบบอย่างของใครของบรรดาซอฮาบะห์ในอดีตท่านจุบัยรอิบนุนูฟัยรรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาท่านเป็นตาบีอีที่อาศัยอยู่ในดินแดนชามท่านเกิดในยุคสมัยท่านรอซูลแต่ไม่เคยพบเจอท่านรอซูลเลยไม่ได้เป็นซอฮาบะห์เป็นเพียงแค่ตาบีอีท่านบอกว่าไงพี่น้องท่านบอกกานะอัศฮาบุนนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอิซันตะกอยะมัลอีดยะกูลบะอดุฮุมลิบะอดินตะกับบะลัลลอฮุมินนาวะมินกะ บรรดาซอฮาบะห์ของท่านรอซูลนั้นเมื่อพวกเขาพบเจอกันในวันอีดพวกเขามักจะกล่าว ตอบกันคนหนึ่งกล่าวคนหนึ่งตอบตอบว่าอะไรกล่าวว่าตะกับบัลลอฮุมินนาวะมิงกะขออัลลอฮ์ตอบรับการงานของพวกเราและของท่านด้วยนะครับและมีอีกบทหนึ่งท่านฮาวชับอิบนุอากีนรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาท่านเป็นตาบีอีเหมือนกันท่านได้เล่าว่าละกีตุลฮัสซันอัลบัศรีรอฮิมะฮุลลอฮ์ฟีเยามิอีดินท่านบอกว่าท่านได้พบเจอกับท่านฮัสซันอัลบัศรีท่านเป็นตาบีอีเป็นตาบีอีอาวุโสตายในปีที่หนึ่งร้อยสิบฮิจเราะห์ศักราชท่านฮัสซันเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับบรรดาซอฮาบะห์หลายต่อหลายท่านด้วยกันท่านฮัสซันอัลบัศรีเจอกับใครท่านฮาวชับท่านฮาวชับบอกว่าตอนเช้าวันอีดไปเจอท่านฮัสซันก็เลยพูดกับท่านฮัสซันบอกว่าตะกับบัลลอฮุมินนาวะมิงกะกล่าวคำอวยพรใช่ไหมครับท่านฮัสซันพอได้ยินเช่นนั้นก็พูดต่อว่านะอัมตะกับบัลลอฮุมินนาวะมิงกะใช่แล้วเราจะต้องกล่าวว่าตะกับบัลลอฮุมินนาวะมิงกะก็ได้หรือมิงกุมก็ได้นะครับประการที่ห้าวันอีดศาสนาส่งเสริมให้เรานั้นสวมใส่เสื้อผ้าที่ สวยๆหากว่ามีความสามารถสวมใส่เสื้อผ้าใหม่ๆหากไม่มีก็ให้เสื้อผ้าที่เรามีที่ดูสวยงามและดูดีที่สุดนั่นเองนะครับเพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเวลาวันอีดท่านรอซูลจะมีเสื้อผ้าเฉพาะวันอีดและมีเสื้อผ้าเฉพาะวันศุกร์แปลว่าท่านรอซูลให้ความสำคัญกับสองวันนี้อย่างมากฉะนั้นเราก็ควรให้ความสำคัญเช่นเดียวกันฉะนั้นผู้ชายให้สวมใส่เสื้อผ้าที่สวยนะครับพรมน้ำหอมก่อนที่จะมาละหมาดอีดในตอนเช้าส่วนสตรี จะต้องระวังการสวมใส่เสื้อผ้าที่ ดูเป็นที่ฉุดตาฉูดฉาดหรือสะดุดตาหรือประเจิดประเจ้อฉะนั้นสตรีควรจะแต่งกายให้มิดชิดใส่เสื้อผ้าและก็ใส่ตะละกงข้างนอกเนี่ยเป็นสิ่งที่ปลอดภัยสำหรับนางมากที่สุดและจะต้องระวังมิให้พวกนางใส่น้ำหอมเพราะท่านรอซูลบอกว่าอัลลอฮฺตะอาลาจะไม่รับละหมาดของสตรีที่ออกมาจากบ้านแล้วใส่น้ำหอมถึงแม้ว่านางจะไปละหมาดก็ตามฉะนั้นเรามาจากบ้านมาที่มุศ็อลลาละหมาดเพื่ออิบาดะห์ฉะนั้นต้องระวังข้อห้ามที่ศาสนาห้ามประการที่หกศาสนาส่งเสริมให้เรานั้นเวลามาละหมาดอีดในตอนเช้าเนี่ยให้มาทางหนึ่งแล้วก็กลับอีกทางหนึ่งฉะนั้นเรื่องนี้คนเรามักละเลยฉะนั้นหากว่าเราสามารถกระทำได้ก็ควรที่จะกระทำมามัสยิดหรือมามุศ็อลลาทางหนึ่งเวลากลับก็กลับอีกทางหนึ่งเพราะท่านรอซูลทำเช่นนี้ประการที่เจ็ด เมื่อเรามาถึงมุศ็อลลาเพื่อที่จะทำการละหมาดอีดนะครับเรามาถึงแล้วหากว่าเรามาถึงก่อนอิหม่ามเราไม่ต้องละหมาดตะฮิยะตุลมัสยิดไม่ว่า เมื่อเราละหมาดที่มุศอลลาไม่ต้องละหมาดตะฮิยะตุลมัสยิดให้เรานั่งลงเลยนะครับแล้วก็ให้กล่าวตักบีรได้เลยนะครับประการที่แปดนั่นก็คือการเรื่องเรื่องของการเยี่ยมกุโบร์ในวันอีดศาสนาไม่มีบทบัญญัติให้เราไปเยี่ยมหลุมฝังศพในวันอีดเพราะวันอีดเป็นวันรื่นเริงเพราะมีคนจำนวนไม่น้อยมักเจาะจงการเยี่ยมกุโบร์ในวันอีดเพราะเขาเชื่อว่าเมื่อเราแสดงความยินดีกับคนเป็นแล้วเราก็ควรแสดงความยินดีกับคนตายพี่น้องจำไว้นะว่าคนตายเนี่ยเขาไม่ต้องการการแสดงความยินดีกับเราหรอกเพราะคนตายไม่ได้ถือศีลอดร่วมกับเราไม่ได้ละหมาดในยามค่ำคืนกับเรามีหนำซ้ำท่านรอซูลไม่เคยไปเยี่ยมกูโบร์ในวันอีดฉะนั้นเราก็ควรที่จะระวังนะครับการไปเยี่ยมกูโบร์ในวันอีดและประการสุดท้ายนั่นก็คือเรื่องของการละหมาดอีดการละหมาดอีดเป็นซุนนะห์มุอักกะดะห์ที่ท่านรอซูลไม่เคยทิ้งเลย แปลว่าเป็นซุนนะห์ที่ท่านรอซูลรักษาเป็นประจำถึงขั้นไม่เคยทิ้งฉะนั้นเมื่อการละหมาดอีดเป็นซุนนะห์มุอักกะดะห์ท่านรอซูลจึงละหมาดที่ที่ไหนที่มุศอลลาไม่ได้ละหมาดในตัวมัสยิดเพื่ออะไรเพื่อเป็นการสนับสนุนและส่งเสริมให้สตรีที่มีเลือด ประจำเดือนและมีเลือดหลังคลอดบุตรได้มีโอกาสมาร่วม ที่มุศอลลา ในวันอีดเพราะอะไรเพราะพวกนางจะได้ฟังคุตบะห์หลังจากที่มีการละหมาดอีดเสร็จสิ้นแล้วส่วนวิธีการละหมาด นะครับส่วนวิธีการละหมาดอีดก็คือละหมาดอีดก็คือละหมาดสองรอกะอะห์นะครับฉะนั้นการละหมาดสองรอกะอะห์นั้น ทำยังไงพี่น้องพี่น้องจำง่ายๆรอกะอะห์แรกหลังจากที่เรากล่าวตักบีเราะตุลอิหรอม หลังจากที่เราตักบีเราะตุลอิหรอมอัลลอฮุอักบัรแล้วเนี่ย สิ่งแรกที่เราทำคือเราอ่านดุอาอิสติฟตาหรือดุอาอิฟติตาว่าจะอ่านสำนวนไหนนะซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิวัจญะฮตุอัลลอฮุอักบัรกะบีรอวัลฮัมดุลิลลาฮิกะซีรสำนวนไหนก็ได้อ่านจบแล้วหลังจากนั้นจะทำการตักบีรอีกหกครั้งอัลลอฮุอักบัร อัลลอฮุอักบัรกี่ครั้งครับหกครั้งหลังจากตักบีรตุลอิหรอม พอหลังจากนั้นอิหม่ามก็จะอ่านซูเราะห์ฟาติฮะห์จะอ่านซูเราะห์เสร็จลงไปรุกูอ์สุญูดใช่ไหมครับพอเสร็จรอกะอัตแรกขึ้นมายืนรอกะอัตที่สองจากท่าสุญูดขึ้นมาเนี่ยเราจะพูดว่าอัลลอฮุอักบัรใช่ไหมเขาเรียกว่าตักบีรอินติกอนแปลว่าการกล่าวตักบีรสำหรับการเปลี่ยนอิริยาบถพอขึ้นมายืนตรงแล้วจะทำการตักบีรอีกห้าครั้งอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรครบห้าครั้งแล้วถึงจะอ่านฟาติฮะห์แล้วก็อ่านซูเราะห์นั่นเองฉะนั้นจำง่ายๆว่ารอกะอัตแรกมีหกตักบีร ไม่นับตักบีรตุลอิหรอมรอกะอัตที่สองมีห้าตักบีรไม่นับตักบีรเปลี่ยนอิริยาบถจากท่าสุญูดมาถูกท่ายืนในรอกะอัตที่สองฉะนั้นนี่ก็เป็นบทเรียนหรือเป็นแบบอย่างที่เราควรที่จะกระทำนะครับในวัน อีดนั่นเองก็ขอฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้วะซัลลัลลอฮุอะลานะบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมนะครับเดี๋ยวมีคำ